สำหรับความรักของชาวราศีเมถุนนะครับนะในช่วงกลาง มกราจนถึงประมาณ กลางกลางกุมภานะครับเรามาดูกันนะวันนี้เราก็จะมาเปิดไพ่แบบ Celtic Cross นะครับ สิบใบนะบ่งบอกอะไรบ้างนะครับมาดูกันนะครับอ่ะไพ่ประจำตัวก่อน นะใบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะสิบใบนะมาพูดถึงเรื่องความรักของชาวเมถุนนะครับนะ เมถุนเนี่ยนะไพ่ใบแรกนี่พูดถึงอะไรนะครับ ไพ่ใบแรกเนี่ยพูดถึง King of Cups นะแหมช่วงนี้นี่ มีความสุขนะแล้วก็อยากจะมอบความรักให้กับคนรอบข้างเสียเหลือเกินนะครับสำหรับ King of Cups นะเป็นราชาแห่งถ้วยนะถ้วยก็คือธาตุน้ำนี่ก็อยากจะถ่ายเทน้ำนะบางคนบอกมึงจะถ่ายเทน้ำอะไรของมึงวะเออมาดูกันนะครับอ่ะ เขาบอกว่าสภาพแวดล้อมของชาวราศีเมถุนเนี่ยนะนะมาดูไพ่ใบที่สองเขาพูดถึงสามไม้เขาบอกว่าเฮ้ยสำหรับคนโสดเนี่ยแหมเขาเรียกว่า ก็เริ่มแจกจ่ายขนมจีบกันไปนะเออให้ทุงให้ท่ากันไปว่ากันไปนะครับและอะไร สำหรับชาวเมถุนเนี่ยที่มีคุงมีคู่เนี่ยเขาก็บอกเออบางทีเนี่ยอาจจะมองถึงอนาคตเนี่ยร่วมกันนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนเนาะ ไพ่ใบที่สามเนี่ยสิ่งที่คุณมุ่งหวังคืออะไรเขาบอกว่าเฮ้ยเอาไงนะเออบางคนที่เริ่มเริ่มคบกันเนี่ยเอาไงชัดเจนหน่อยไหมนะได้ไพ่จัดเมนต์เฮ้ยที่ผ่านมาคืออะไรนะเริ่มแบบ เริ่มแบบสอบถามหาความชัดเจนซึ่งกันและกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะยังไม่จบนะก็บอกว่าที่ผ่านมาล่ะเอออดีตที่ผ่านมาบอกเฮ้ยความรักนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะหนักนิดเบาหน่อยก็พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ถือได้ว่าเป็น เป็นการสร้างรากฐานที่ดีอ่ะเออสำหรับความรักนะไม่ขี้เหร่นะครับเขาเรียกว่าปูมาดีปูมาดีสำหรับชาวราศีเมถุนนะ อ่าคนใกล้เนื้อใกล้ตัวเนี่ยนะครับนะไพ่ใบที่ห้านะมันพูดถึงอะไรนะอดีตหรือบริวารนะก็คือคนใกล้ตัวแหละ มีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับนะยอมกันบ้างนะเออโอกันบ้างนะ ขย่มกันบ้างก็ว่ากันไปนะครับสำหรับชาวเมถุนก็หนักนิดเบาเบาหน่อยเนี่ยสามารถที่จะคอนโทรลได้สามารถที่จะนะไม่เครียดไปกับมันได้นะถือได้ว่ามาถูกทางมาถูกทางมาถูกทางนะครับ แล้วอะไรต่อนะครับสำหรับไพ่ใบที่หกนะอนาคตอันใกล้นะครับเขาบอกว่าเฮ้ยคุณเริ่มเนี่ยที่จะนิ่งแล้วนะเกี่ยวกับความรักนะหรือว่าเริ่มใช้ความคิดเนี่ยกับความรักมากยิ่งขึ้นเขาเรียกว่าอะโตเป็นผู้ใหญ่ดีกว่านะมือมีความสัมพันธ์แบบความรักแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับอืมอันเนี้ย นะ ใบที่ เจ็ดนะครับนะเขาพูดถึงปัญหาเขาบอกเฮ้ยปัญหาเนี่ยคุณเองเนี่ยถ้าทะเลาะกันเนี่ยนะปล่อยผ่าน อืมจริงๆเนี่ยแหมชื่อไพ่มันน่ากลัวนะไพ่เดทเลยทีเดียวนะครับ เจ้าชายน้อยกับกับดาวเลยตุยเลยทีเดียวนะเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยบางทีเนี่ยถ้ามันมีปัญหาเนี่ยนะ ปล่อยผ่านเขาเรียกใช้ความรักแบบผู้ใหญ่นะแบบคนที่แบบโตๆกันแล้วมีเหตุและผลอ่ะโอเคแหละไอ้ความสัมพันธ์มันก็สัมพันธ์กันดีหรอกนะก็ต้องมีเหตุและผลกันบ้างไม่ใช่ว่าเรื่อยๆเปื่อยๆเอื่อยๆแฉะๆนะครับไม่คือนะครับอ่ะถัดไปนะใบที่แปดเนี่ยเขาพูดถึงสถานการณ์นะเขาบอกว่าเฮ้ยอนาคตเนี่ยนะอันใกล้เนี่ยของเจ้าชายน้อยเนี่ยนะครับ <laughs> ไม่ใช่เจ้าชายน้อยของคุณนะมันจะเหมือนว่าเฮ้ยเริ่มเดินทางไปด้วยกันละอืมนะครับเริ่มเดินทางเนี่ยเริ่มตกลงชัดเจนเริ่มเดินทางไปด้วยกันว่าเออจะเอายังไงเกี่ยวกับความรักนะจะเอายังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะครับเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นแหมยิ่งคล่อมคล่อมกับนะ คล่อมคล่อมกับอะไรวะคล่อมคล่อมกับวาเลนไทน์นะครับคุณเองก็อาจจะรู้สึกว่าแหม ต้องการความชัดเจนนะหรือว่าคู่ของคุณนะครับอ่ะมาดูสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในใจนะครับเขาบอกว่าบางอย่างเนี่ยความเครียดนะความจริงจังเนี่ยที่ว่ามันซ่อนอยู่เนี่ยคุณบางทีเนี่ยคุณเองอาจจะต้องเอามันออกมาคุยกันบ้างเห็นไหมน่าเครียดเลยทีเดียวนะ เออใจเย็นๆนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยมันจะก่อให้เกิดปัญหากับคนที่คุณรักได้ด้วยนะครับอันเนี้ย ให้พึงระวังนะครับอ่ะมาดูใบสุดท้ายของชาวราศีเมถุนนะไพ่ใบสรุปนะครับนะได้คิง คิงไม้เขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะ ควรจะจริงจังแล้วก็ควรที่จะ จริงจังนี่คือพูดถึงความสัมพันธ์นะแต่ก็จริงใจนะครับแล้วก็ มองแล้วว่า ไม่หลุกหลิกไปไหนนะถ้าคิดจะเลือกคนนี้แล้วเนี่ยก็สานความสัมพันธ์เนี่ยให้ดีให้ชัดเจนนะอันนี้จะเหมาะสมมากๆนะครับนะในช่วงห้วงเวลานี้แล้วก็ เติมไฟรักซึ่งกันและกันนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยคนนั้นได้คนนี้ไม่ได้นะเออไม่โอเคนะครับก็คือแชร์ลิงความรักความสัมพันธ์นะซึ่งกันและกันให้ลงตัวนะครับอ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ